เล่ายับคลับสยอง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคลับสยอง คลับของคนชอบฟังเรื่องผีโดยการเล่านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าสยองขวัญของคุณหมายเลขสมาชิก 760286 เรื่องเล่าห้องพักหลอนที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ขอมาเล่าเรื่องห้องพัก ที่เราได้หลงไปพักมาค่ะในอำเภอหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ มาเริ่มกันเลยตอนนั้นพ่อแม่เราได้มีแพลนว่าจะไปเที่ยวพักผ่อนที่จังหวัดเชียงใหม่กัน 3 วัน 2 คืน และจะแวะไปรับเพื่อนของพ่อด้วยในวันที่ 2 เพื่อให้เพื่อนพ่อเนี่ยพาเที่ยวเชียงใหม่ เพราะเป็นคนเหนือ ซึ่งพ่อแม่เลือกที่จะขับรถไปกันเอง เช้าวันศุกร์ แต่เรามีเรียนอยู่ที่กรุงเทพ ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจองตั๋วเครื่องบินแล้วกัน เลิกเรียนแล้วก็จะบินตามไปเลย ก็โอเค เราถึงเชียงใหม่อย่างปลอดภัย พ่อแม่มารอรับที่สนามบินเชียงใหม่ และพ่อแม่ก็บอกว่าเช็คอินเข้าที่พักไว้แล้ว อยู่ไม่ไกลจากสนามบินนี่เอง เราก็โอเคดีจัง เหนื่อยแล้วอยากพัก พ่อก็ขับรถเลาะไปทางที่จะเป็นที่ไว้ซากเครื่องบินเก่า ซึ่งมันดึกแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร ทางเข้าที่พักแรกเนี่ยมันลึกมาก ทางไม่ดีทางขรุขระ เราก็คิดว่าแล้วสภาพห้องพักจะเป็นยังไงเนี่ย ไปถึงที่พักปรากฏว่ามันเลิศมากค่ะ สวยสะอาด เพราะเพิ่งเปิดใหม่มองเห็นสนามบินเชียงใหม่เลย ซึ่งห้องพักนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เรานอนหลับสบายมาก อาจเป็นเพราะเราเรียนมาเหนื่อยทั้งวัน และเหนื่อยกับการเดินทาง พอวันรุ่งขึ้น เราก็ต้องไปรับเพื่อนพ่อที่สถานีขนส่งอาเขตค่ะ ก็เช็คเอาท์ออก และบอกกับแม่ว่าคืนนี้เราจะมานอนที่นี่อีกไหม เพราะว่าใกล้นิมมาน มีที่กินที่เที่ยวเยอะ แม่ก็บอกโอเค เพราะราคาถูกสะอาดเจ้าของใจดี แต่สิ่งที่เราคาดหวังมันมักจะไม่ได้เป็นไปตามที่หวังค่ะ แต่สิ่งที่เราคาดหวังมันมักจะไม่ได้เป็นไปตามที่หวังค่ะ ช่วงสายๆ เราก็มาถึงขนส่งอาเขต เพื่อนพ่อเลทเป็นชั่วโมง ทำให้ทริปเที่ยวล่าช้า ต้องเปลี่ยนที่ไป เพื่อนพ่อเป็นประเภทที่ไม่ฟังใครค่ะ ออกคำสั่งอย่างเดียว สรุปคือได้ไปเวียงกุมกาม ไปพืชสวนโลก ไปวัดสิงห์อะไรทำนองนี้ พอบ่าย เราก็เลยบอกพ่อว่าเราไปม่อนแจ่มกันเถอะ ไปนอนสูดอากาศตอนเช้าตื่นมาดูเมฆอะไรก็ว่าไป เพื่อนพ่อก็จิจ๊ะค่ะ ว่าเราไปขัดใจ ทีนี้เราก็ต้องขับรถออกมาจากทางนอกเมืองแล้ว ผ่านสนามกีฬาที่อยู่เลียบคลองค่ะ เป็นเวลาค่ำแล้ว ไม่ถึงม่อนแจ่มสักที พ่อเลยบอกว่ามันมืดแล้วนะ หาร้านอาหาร แล้วหาที่พักดีกว่า ขึ้นม่อนแจ่มตอนนี้ก็อันตราย เราก็โอเค เพราะพ่อขับรถมาทั้งวันแล้ว เราก็แวะกินข้าวกันค่ะ แถวทางแยกที่จะตรงเข้าเมืองสนามบิน หรือจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเพื่อไปอีกอำเภอหนึ่ง เพื่อนพ่อก็ออกคำสั่งว่าไปพักที่อพาร์ตเมนต์ที่หนึ่งสิ เขาเคยมาพักบ่อยๆ อยู่อำเภอที่ต้องเลี้ยวซ้ายไป ที่มีต้นไม้อยู่ริมถนนเยอะๆนะคะ เราก็เริ่มไม่ชอบ เพราะเราอยากไปพักในเมืองมากกว่า เกิดอารมณ์ไม่พอใจมาก เพื่อนพ่อก็คุยกับเจ้าหน้าที่ตลอดทางเพื่อถามทาง จนเวลาเลยมาถึงประมาณ 4 ทุ่มกว่าแล้ว อำเภอนี้ค่อนข้างเงียบ ต่างจากในเมืองที่ถนนนิมมาน หรือสวนดอกจะมีไฟเปิด มีร้านเปิดทั้งคืน วนรถประมาณ 4 รอบค่ะ ถึงจะเจอที่พัก ซึ่งเรากับแม่งงมาก เพราะผ่านตรงนี้หลายรอบมาก แต่ด้วยความที่โมโหและง่วง ก็ได้เข้าไปเช็คอินได้ห้องชั้น 3 นะคะ ว่างอยู่พอดี 2 ห้อง ความแปลกของที่พักที่นี่ในความคิดเรา มันอึดอัดมาก วังเวง เงียบผิดปกติ พอเราได้กุญแจแล้ว ก็จะเดินไปขึ้นลิฟต์ค่ะ แต่ว่านึกภาพตามนะคะ เรายืนอยู่ชั้น 1 แต่เราต้องเดินขึ้นบันไดประมาณ 5 ขั้น เพื่อขึ้นลิฟต์ คล้ายๆเป็นชั้นลอย ซึ่งมันแปลกมากนะ ไปพักที่ไหนไม่เคยเจอแบบนี้เลย เราก็ขึ้นลิฟต์ไปชั้น 3 พอลิฟต์เปิดก็ต้องขึ้นบันไดเพื่อมาถึงห้อง ห้องเราจะอยู่ติดบันไดพอดีนะคะ เวลาใครขึ้นบันไดเนี่ยจะได้ยินเสียงชัดมาก พอถึงห้องเราก็เปิดประตูเข้าไปเสียบคีย์การ์ด แม่เราด้วยความที่ปวดฉี่มาก ก็พุ่งไปที่ห้องน้ำเลยค่ะ แต่แม่เราเข้าไปยังไม่ถึง1 นาที แม่เราก็หน้าตื่นเปิดประตูออกมาแล้วบอกว่าน้ำไม่ไหล แม่เราก็เลยเก็บของปกติ แล้วก็ไปห้องตรงข้าม ซึ่งก็คือห้องพ่อกับเพื่อนพ่อ อธิบายห้องเราก่อน พอเปิดประตูมา ผนังซ้ายมือจะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ หลังตู้ชนผนัง ตรงข้ามตู้เสื้อผ้าคือเตียงนอน ปลายเตียงเป็นชั้นทีวี โต๊ะเครื่องแป้งอยู่ตรงระเบียง ส่วนห้องน้ำอยู่ติดกับระเบียง พอแม่เราไปห้องพ่อ เราก็อยู่ในห้องคนเดียว นั่งอยู่ปลายเตียง ทีนี้มองไปในจอทีวีที่ไม่ได้เปิดค่ะ เห็นเป็นผู้หญิงผมฟูมาก เหมือนใส่วิกไม่ได้หวี เสื้อแขนกระบอกสีขาว โผล่มาจากตู้เสื้อผ้าครึ่งตัวค่ะ ซึ่งเรามองไม่ค่อยชัด แต่ในใจกลัวมาก จนแม่เปิดประตูเข้ามา เรามองไปในทีวีก็ไม่มีอยู่แล้ว ก็เลยหันไปดูไม่มีอะไรค่ะ มีแต่บานประตูตู้เลื่อนเปิดไว้ ทีนี้ตกดึกก็นอนค่ะ แม่เราหลับไปก่อน เรานอนเล่น Wi-Fi สักพักก็หลับ ทีนี้เราฝันค่ะ ฝันเห็นเหมือนเดจาวูว่าเราได้กุญแจห้อง เดินขึ้นบันไดเพื่อขึ้นลิฟต์และมาถึงห้อง ในฝันพอเราเปิดประตูเข้าไปวางของบนเตียงปุ๊บ ประตูห้องน้ำก็เปิดออก เป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีขาวแขนสั้น เหมือนที่คนเหนือใส่ไปวัดทำนองนี้นะคะ นุ่งผ้าถุงสีดำ นั่งพับเพียบอยู่ข้างชักโครก บนตักเขามีเด็กผู้ชายประมาณ 6-7 เดือนนั่งอยู่ หัวเราะเอิ๊กอาร์ก ในฝันเราช็อกค่ะ วิ่งมาห้องพ่อเราที่อยู่ตรงข้าม พอเราหันหลังจะปิดประตู ผู้หญิงคนนั้นก็ลุกเดินออกมาจากห้องน้ำค่ะ จูงเด็กมาด้วย ทำหน้าเศร้าใส่เรา แล้วเราก็รู้สึกตัวค่ะ ลืมตาได้ แต่ตัวชาขยับไม่ได้ เรานอนข่มตาถึงเช้า ก็เก็บของค่ะ ไปอาบน้ำห้องพ่อ รีบเช็คเอาท์ออกมา โดยที่ไม่ได้ถามนะคะว่าที่นี่มีประวัติอะไรไหม แต่ที่แปลกคือ ล็อบบี้เงียบมาก ทั้งที่มีขนมปัง น้ำกาแฟเสิร์ฟ เราลงมาตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึงประมาณ 10 โมง ไม่มีใครสักคนที่ลงมาเลย เหมือนไม่ค่อยมีคนอยู่ ไม่เจอแม่บ้านหรือพนักงานคนอื่นเลยนอกจากคนเดิมที่นั่งตรงล็อบบี้ ทีนี้ก็ขับรถกลับกรุงเทพค่ะ เพื่อนพ่อก็ถามว่าเป็นไงเมื่อคืนนอนหลับสบายไหม เราก็เอออไป พอถึงนครสวรรค์ก็พักหาอะไรกิน เราก็เลยถามแม่ว่าแม่เจออะไรบ้างไหม แม่ก็เลยเล่าให้ฟังว่าตอนที่แม่ปวดฉี่วิ่งไปที่ห้องน้ำ เป็นช่วงที่ไฟเปิดจากคีย์การ์ดพอดี พอแม่กำลังจะนั่งชักโครก ก็เจอผู้หญิงคนเดียวกับที่เราเจอ นั่งพับเพียบอยู่ข้างชักโครก เงยหน้ามามองหน้าแม่เราแบบหน้าเศร้าๆ หน้าไม่เละไม่มีเลือด แม่เราก็เลยรีบออกมาแล้วบอกว่าน้ำไม่ไหลนั่นแหละ ตอนนอน แม่เรานอนฝั่งที่ติดกับห้องน้ำ แบบหันไปก็เจอค่ะ เขานั่งที่เดิมไม่ไปไหน แม่เราก็เลยข่มตาหลับก่อน เราแบบโอ้โห ช็อกมาก มี sixth sense จริงๆ แต่ไม่เคยเจอถึงขนาดนี้ เจอแค่เป็นลมผ่าน หรือเป็นความรู้สึกแค่นั้น พอถึงกรุงเทพก็เลยทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เขาค่ะ เราก็ผวาไปพักนึง ซึ่งช่วงที่เราผวานี่แหละค่ะ ทำให้มีเหตุการณ์แปลกๆอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับหอพักของเพื่อนเราที่กรุงเทพ หลังจากที่เรากลับมาจากเชียงใหม่ก็มีโปรเจกต์ทำ MV ประกอบเพลง ซึ่งเราก็เตรียมทุกอย่างไว้พร้อมหมด รวมถึงสถานที่ถ่ายทำด้วย คือใช้หอของเพื่อนเราอีกทีนึงเป็นสตูถ่ายฉากขาวทำนองนี้ เพื่อนเราก็ดีลกับเพื่อนของมัน เป็นหอพักที่อยู่ย่านจรัญสนิทวงศ์ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ้านเรา รวมถึงนักแสดงด้วย ไปมาสะดวกสนิทกันก็ไม่มีปัญหา เพื่อนบอกว่าหอโอเคนะ ผนังสะอาด เราก็โอเคไม่ได้ไปดูสถานที่เลย รอไปวันเปิดกล้องทีเดียว ทีนี้ก่อนวันจะไปเปิดกล้อง เรารู้สึกไม่สบาย นอนหลับตั้งแต่กลางวัน แล้วเราก็ฝัน ในฝันเป็นตอนกลางวัน เรามาอยู่ที่หน้าหอพักแห่งหนึ่ง สีขาวดูเก่าๆหน่อย เราก็เดินเข้าไป ขึ้นบันไดไป เพื่อนของเพื่อนเรามาเปิดประตูให้ แล้วบอกให้เข้ามาก่อน เราก็เข้าไปในห้อง สักพักเพื่อนก็หายไป เราก็เลยเข้าห้องน้ำไปล้างมือ โดยที่ไม่ได้ปิดประตูห้องน้ำ ระหว่างที่เรากำลังล้างมือ เราก็ได้ยินเสียงแก๊กแก๊กแก๊ก แล้วก็ตามมาด้วยเสียงเหมือนคนเอามือถูอะไรสักอย่าง พอเราล้างมือเสร็จแล้วก็กำลังจะออกจากห้องน้ำ สิ่งที่เราเห็นคือช่องว่างใต้ประตูห้อง มีมือผู้ชายคนหนึ่ง พยายามจะสอดเข้ามาเอาเล็บขูดประตูดังแก๊กแก๊ก และพยายามเอามือถูถูพื้น มือผู้ชายคนนั้นมีรอยเหมือนโดนมีดแล่เนื้อ นึกภาพเวลาปลาที่โดนบั้งเป็นขีดๆแบบนั้นล่ะค่ะ จะเห็นเนื้อตรงกลาง เราตกใจมาก หันหลังจะกลับไปห้องน้ำ ผู้ชายคนนั้นมายืนอยู่ต่อหน้าเลยค่ะ ผมเปียกน้ำหยดติ๋งๆเลย ใส่เสื้อโปโลสีดำ กางเกงขาสามส่วนแบบที่ผู้ชายใส่กันนะคะ ไม่มีหน้าค่ะ หน้าเป็นสีดำหมดเลย ตามเนื้อตัวโดนมีดบ้างๆทั่วตัว แล้วเขาก็วิ่งไปทางระเบียงหายไป เราสะดุ้งตื่นขึ้นมาเหงื่อท่วม ตัวเย็น ตัวชาไปหมด ช็อกมากๆ แต่เราก็นึกว่าเราไม่สบาย นั่งจนตัวหายชาก็ทำตัวปกติ ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง วันรุ่งขึ้น เราก็เดินทางไปยังหอนี้ซึ่งอยู่ในซอยจรัญสนิทวงศ์ หอนี้ก็มีซอยย่อยๆออกไปอีก ตอนแรกก็คิดว่าเออดีนะ ซอยนี้คนเยอะดี ไฟเปิดตลอดทั้งคืน มีเซเว่นด้วย เพื่อนของเพื่อนเราเป็นผู้หญิงสะดวกดี พอคนครบของครบ มันก็ไม่ใช่นะสิ หอต้องเดินเข้าซอยยิบย่อยไป บ๊ายบายผู้คนร้านค้า อยู่สุดซอยที่มีสังกะสีเขียวกั้นไว้ ข้างหลังสังกะสีนั้นเป็นดงกล้วย หรือร่องสวนนั่นแหละ รวมถึงหลังหอของเพื่อนนี้ด้วย เรามองหอแล้วรู้สึกแปลกๆ เหมือนคุ้นๆว่าเคยเห็น เป็นหอสีขาวดูเก่าๆหน่อย แต่มีผ้าตากไว้ที่ระเบียงเยอะพอสมควร แสดงว่ามีคนอยู่เยอะ เพื่อนของเราที่เป็นคนจีน ยกมือไหว้ศาลหน้าหอ เป็นศาลปูนสีน้ำเงิน ระยิบระยับ แต่ไม่มีของบูชาเลย เราก็ไหว้ตาม แล้วก็รีบตามเพื่อนของเพื่อนเข้าไปในหอ ขึ้นบันไดทางขวามือ มีบันไดสองฝั่ง เพราะเพื่อนบอกว่าห้องอยู่ติดบันไดพอดี เราก็เอะใจทำไมสีบันไดมันคุ้นๆ แต่ในใจคิดว่าเหมือนหอเพื่อนคนอื่นๆก็ได้ที่บันไดเป็นสีส้ม ไม่น่าจะแปลกอะไร พอเพื่อนพาเดินมาถึงชั้น3 มันบอกถึงแล้ว เรานี่ตัวเย็นวูบเลย ห้องติดบันไดมาก ติดจริงๆ ชนิดว่าใครเดินขึ้นบันไดมาแล้วเปิดประตูห้องออกมา มีสิทธิ์หงายลงไปได้เลย บันไดฝั่งนี้แคบมากๆ เราก็แบบทำไมมันคุ้นจัง พอเปิดประตูเข้าไป ของที่เราแบกมาหล่นเลย ขาอ่อนเลย เหมือนในฝันเป๊ะ ห้องน้ำระเบียง หอเพื่อนคนอื่นๆไม่ใช่แบบนี้แน่ เราก็ยังนิ่งอยู่ สนใจงานก่อน เพราะนักแสดงที่เอามาไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ ไม่อยากรบกวนเขามาก การถ่ายราบรื่นไม่มีปัญหา จนปิดกล้องประมาณ 3 โมงเย็น ส่งนักแสดงกลับ พวกเราสาวๆก็เม้ามอยกันต่อ เมาส์กันไปวนเข้าเรื่องแปลกๆจนได้ เพื่อนของเพื่อนเราชื่อตอกับมอ ตอเนี่ยจะชอบฟังเรื่องผีพอสมควร และมีเซนส์อ่อนๆแบบเฮ้ยแก เราก็รู้สึกนะ ประมาณนี้ ส่วนมอจะเป็นแบบว่าเฮ้ย ถ้ารู้แล้วไม่สบายใจ ไม่รู้ดีกว่า พยายามคิดว่าไม่มีอะไร เพราะไม่เคยเจอ เย็นวันนั้นมอต้องไปทำงาน ก็เหลือเรา เพื่อนเราและก็ตอ ตอเนี่ยเชื่อเรื่องพวกนี้ ก็เลยเล่าให้ตอฟัง ตอตกใจมาก บอกว่าเฮ้ย ห้องนี้แปลกจริงๆนะ ใครมาทักหมดเลยว่ามันผิดทิศทุกอย่าง และตอนที่มาดูหอ เหลือห้องนี้ห้องสุดท้ายด้วย ผิดทิศที่ว่าคือ 1 ห้องติดกับบันไดมากจนเกินไป เกินไปจริงๆ ใครเดินได้ยินเสียงหมดเลย ไฟก็มืด น่ากลัว 2 เตียงที่นอนตอบอกว่าตอนแรกที่เข้ามาอยู่หัวเตียงชนกับผนังที่ติดบันไดพอดี เพื่อนมาก็ทัก นอนติดบันไดไม่ดีนะ ก็เลยช่วยกันย้ายไปอีกทาง คือหันหัวไปทิศตะวันตก ซึ่งคนโบราณบอกว่าคนที่นอนหันหัวไปทางทิศตะวันตก ก็คือคนตาย อธิบายห้องก่อน เปิดประตูห้องเข้าไป เจอห้องน้ำอยู่ตรงข้ามพอดีเลยนะ ประตูห้องน้ำกับประตูห้องตรงกันพอดี ซ้ายมือเป็นมุมโต๊ะเครื่องแป้ง ขวามือก็คือเตียงนอนด้านปัจจุบัน หันไปทางไหนไม่ได้แล้ว 3. ไฟบนเพดาน ปกติที่เราไปหอคนอื่น ไฟบนเพดานจะอยู่กึ่งกลางของห้องพอดี แต่ห้องนี้จะมีขื่ออยู่บนหัวนอน และไฟจะอยู่ในร่องขื่อพอดี เวลาเปิดไฟห้องจะไม่ได้สว่างเลย จะสว่างแค่ตรงหัวนอนที่เดียว ตอบอกว่าเคยไปห้องรุ่นพี่ที่อยู่อีกชั้น ไฟอยู่ตรงกลาง มีห้องมันห้องเดียวที่ไฟอยู่ร่องขื่อแบบนี้ ตอบอกว่าเวลาประมาณตีสี่ตีห้าจะมีเสียงคนเดินย่ำน้ำในร่องสวนทุกวัน ย่ำไปมาสักพัก มีเสียงสวบสาบ เหมือนฟันอะไรสักอย่าง ตอแอบดูก็ไม่เห็นเจอใคร เลยคิดในแง่ดีว่าอาจจะเป็นลุงป้ามาตัดกล้วยก็เป็นไปได้ 5. ข้าวของในห้องเปิดปิดเอง ของถูกย้ายบ้าง ซึ่งตอคิดว่าอาจจะเป็นมอที่ลืมปิดหรือเปล่า แต่มีครั้งหนึ่งที่มีเพื่อนมาที่หอ แล้วจะออกไปเซเว่น ปิดสวิตช์ไฟหมด แล้วพอกลับมา สวิตช์ไฟเปิดอยู่ และอีกหลายสิ่งหลายอย่าง สุดท้ายพวกเราก็แยกย้ายกันกลับ เราเลยไปบอกตอว่า เฮ้ย หอแกมีศาลนะ แกลองไปไหว้ศาลดู เพราะเราเห็นว่าศาลไม่มีของไหว้เลย เจ้าที่อาจจะไม่อยู่ดูแล ถ้ามีคนไปไหว้ เจ้าที่ก็อาจจะกลับมาปกป้องดูแลนะ รู้ไหมคะ ตอกับมอมองหน้า พร้อมกันเลย บอกเราว่าศาลอะไรของแก หอฉันไม่มีศาลนะเว้ย ไม่มีมานานแล้ว ตั้งแต่ฉันย้ายเข้ามาไม่เคยมีศาลอยู่หน้าหอเลย เรากับเพื่อนเถียงขาดใจบอกว่า แกจะบ้าเหรอ ศาลสีเงินฉันเห็นกับตา ไหว้ทั้งคู่เลย อยู่ทางเข้าหอซ้ายมือเลยนะ ตอกลับไปถ่ายรูปมาให้ดู เช็ครอบสองค่ะ ช็อกรอบสองค่ะ ไม่มีศาล ไม่มีอะไรเลย แถมมันไปถามเจ้าของหอมา เจ้าของบอกว่าที่นี่ไม่มีศาลมานานแล้ว หลายปีมากๆ ทุกวันนี้เราก็ยังหาคำตอบจากใครไม่ได้ ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร ศาลหายไปไหน ทำไมห้องเพื่อนถึงเป็นห้องเดียวที่ผิดทิศ เราเคลียร์งานเสร็จก็ทำบุญเหมือนเดิมเลยค่ะ อุทิศส่วนกุศลไป ช่วยเท่าที่อุทิศส่วนกุศลไปช่วย เท่าที่เราจะช่วยได้ ตอนนี้ตอกับมอก็หาหอใหม่ค่ะ ถ้าเจอหอใหม่ก็พร้อมจะย้ายออก เพราะคนทักหลายคนมากๆ ยิ่งเจอเราทักเรื่องที่เราฝันนี่ยิ่งคิดหนัก เรื่องอาจจะไม่ค่อยน่ากลัวนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ขอได้รับคำขอบคุณจากหมายเลขสมาชิก 760286 ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ชอบไม่ชอบอย่างไรฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ